หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม ปุ๊บปุ๊บอืมโอ้ยโชคดีเลยโอ้โหปลาดิบสี่ตัวปลาแซลมอนหนึ่งตัวแม่อิ่มอร่อยได้เย็นนี้อืมเอาละกลับบ้านดีกว่านี้ลงเหมืองมาได้เหล็กมาโอ้ยเอาละทีนี้ต้องไปเก็บของก่อนแล้วก็เอาไปใส่นะอืม เอาละเฮ้ยว่าไงนุบอ่าไปยังไงยินดีต้อนรับกลับบ้านนะเพื่อนนะเออว่าไงเอาละขอเก็บของแล้วกันนะ What นี่อะไรไอ้หนุ่มอะเอ้าก็เก็บของไงเก็บของผ้าอะไรนี่แกเอายายมุมมาใส่ในกล่องทำเพื่ออะไรฮะหนุ่มนะก็ก็มันน่าเก็บนะเพื่อนไม่ต้องมันน่าเก็บเลยเก็บเป็นสแต็กนะเอ้ยไม่เอาเพื่อนเอาทำไมอ่ะมันไม่สวย ไม่สวยแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับการเก็บของเฮ้ยเพื่อนเชื่อสันติมันมันต้องแบบมีบางครั้งที่เราต้องแบบว่าเก็บของนี้มันนะโถ่เอ้ยโอ้ยเอาออกได้ไหมเนี่ยนะหนูไม่ได้เว้ยไม่ได้ โถ่เอ้ยงั้นไม่ต้องกินปลานะเอ้ยปลาเพื่อนอยากกินอ่ะโอ้โหไม่ต้องเลย แล้วมันมีที่เก็บของอื่นบ้างไหมเนี่ยเออชั้นใต้ดินไงเพื่อนใต้ดินไหนอะนี่เหรอเอ้ยไม่ใช่มานะเว้ยข้างๆไงข้างๆเอ้านี่ฉันไม่อยู่ตั้งวันหนึ่งนี่แกทำอะไรบ้างเนี่ยก็ทำห้องใต้ดินไงเพื่อนอ๋อห้องใต้ดินงั้นเหรอเฮ้ย ไหนมันไหนอะนุนุไหนอ๋อนี่เหรอใช่นั่นแหละเพื่อน โอ้ เดี๋ยวนะถ้ามัน มันจะใหญ่ขนาดนี้มันเราไม่สร้างบ้านใหม่ล่ะเฮ้ย ทำไมมันเดินไปแปลกๆเพื่อนนะก็ทำให้มันมีสีสันไงสีสันอืม โอเคอ๋อ มีห้องเก็บของแล้วโคตรเจ๋งโอ้โหเจ๋งเลยเอาล่ะกินอะไรเนี่ยเออ อันนี้เป็นถ่านอันนี้เป็นเหล็กอันนี้เป็นหินนี่ก็หิน นี่ก็ไม้นี่ก็ไม้ นี่โอ้ยเนื้อไก่เอ้าก็มีไก่นี่อยากกินปลามากกว่าโอ้โห โอเคอันนี้ก็ปลาอ๋อไม่สด มันเรื่องมากจริงเลยนุ้ย อะไรดอกไม้เออ หืม แล้วกินดอกไม้เพื่ออะไรอ่ะก็เอาประดับไงโถ่เอ้ย เอาละเอาเลย เอาถ่านมาเนี่ยสักหน่อยกันปึ๊บ เผาสักครึ่งหนึ่งมาเผาไว้นี่เอาเก็บอุปกรณ์นี้ก็เอาไปเก็บแล้วกันนะเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม เออเก็บไว้เก็บไว้อืม เก็บไว้นี่แน่นี่แน่ แม่เต็มกล่องเลย เก็บถ่านเอาไว้อืม ส่วนปลาก็อืมเดี๋ยวขยะหมดเลยนะ แม่มีที่ว่างดีขึ้นเยอะเลยโอ้ยสุดยอดจริงเลย อ้ายแต่ห้องลับนี่มันมันก็ใหญ่กับบ้านเราอีกนะเออ ชันเถอะ เออบันไดก็สีสวยเนี่ย อ๋อเออนุ๊กทำไมแกมันทำอย่างเงี้ยก็ลายมันสวยดีอะเพื่อนลายสวยดีอะอืม โอเคโอเค เอาเลยทำดีไปวันนี้กันนะเออเออว่าแต่ช่วงนี้เห็นไอหมีไหมนุ๊กมะไอหมีเหรอไม่เห็นนะทำไมหาทำไมเพื่อนนะก็เห็นว่าไอหมีมันจะชวนฉันไป อะไรสักอย่างนะอ๋องั้นเหรอแต่ก่อนจะไปขอปลาก่อนเออโอเคโอเค อ่าปลาสี่ตัวเอาไปกินแล้วนะโอ้อาริกาแตงเพื่อนอ่าไอหมีรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่มันนะใกล้ๆนี่เหรอแสดงว่า มันอยู่ไหนอะก็ลองไปเดินหาหาดิ ขอบคุณมากได้ประโยชน์มากเลย เฮ้ยชุดนี้อืมรู้สึกไม่อยากอยู่บ้านนะอืม อ๋อนี่กันเหรอ เราลองขึ้นดิ เฮ้ยไอหมี ไอหมี ไอหมี มีใครอยู่ไหมครับ โอ้โหลเอา โหลที่บ้านหมี ไม่มีใครอยู่เลยโอ้บ้านบ้านนี่โคตรแคบเลยประเด็นนี้คืออยู่แค่นั้นเนี่ยโอ้โหบ้านที่อะไรเนี่ยสามคูณสามเนี่ย <laughs> โคตรเล็กเลยแต่เรายังสี่คูณสองเอ้ยสี่คูณสามอืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ยเอ้ยเพื่อนเราอยู่นี่ อยู่ไหนเฮ้ยไอหมีไหนหมี เอ้ยเพื่อนเราอยู่ข้างล่างล่างไหนวะเฮ้ย อยู่ล่างไหนเอ้ยไปแล้วหลอนนะไม่หลอนเว้ยเฮ้ยไอหมีไอหมีเอ้ยเพื่อนโอ้โหเสียงยังอยู่ไกลเลย เออเออเออ เอาไงดีเอาไงดีเออเฮ้ยเพื่อนอยู่นี่ อยู่ไหนเนี่ย เออนี่เหรอเออใช่เพื่อนลงมาเลย โอ้เฮ้ย นี่มันนี่มันห้องลับใต้บันได ลงมาเพื่อนโอ้โหคืออะไรโอ้โห โอ้ยเฮ้ยเต็มไปด้วยผักขึ้นบนไผ่สีเขียวเฮ้ยเพื่อนว่ายังไงเพื่อนโอ้ยยังไงมีเสียงโคตรยืมเลย เอ้ยแล้วก็เยอะปกติแล้วเพื่อนแล้วเรียกมานี่เพื่ออะไรอะหมี คือให้มาดูห้องลับใต้ดินนี้ห้องลับใต้บันไดงั้นเหรอเฮ้ยเพื่อนมันสิ่งที่นายต้องสุดยอดมากเว้ยนะ เสียง ขำเสียงแกงเลยหมี เออว่าแต่เพื่อนมีอะไรกินไหมเพื่อนเอออืม เออโอเคมีปลาแซลมอนอ่ะเอ้ยปลาแซลมอนเราชอบแบบซาชิมิเพื่อนเออซาชิมิเออกินเลยโอ้ยขมมาเพื่อนนะนี่เพื่อนลองการประดิษฐ์ยาใหม่อ่ะเพื่อนยาใหม่อ่ะคือยาอะไร ยาละเนยกาเอ้ยไม่ใช่มันคือยายาวิเศษเพื่อนอ๋อยาวิเศษคือยาอะไรอ่ะเฮ้ย ที่มันยาใสเขียวเพิ่มพลังความโชคดีกับ damage เหรออุ้ยก็เจ๋งเลยเฮ้ยเพื่อนมีมีอีกอะไรอ่ะ ยาเดี๋ยวนะนมชมพูเพิ่มพลังป้องเพิ่มการฟูอย่างมหาศาลโอ้ my god เอออะไรเพื่อนของดีนมชมพูนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยปลาแซลมอนฉันโอ้โอเควางนี่แหละโอ้โหเอ้ยจะหมีเอ้ยเอ้ยข้างล่างเพื่อน อันนี้คืออะไรอ่ะอู้ยาอ่า G ขีด Y เอ้ยไม่ใช่ยาเกย์ว่ามันคือยากายยากาย G U Y นะเออใช่ G U Y เพื่อน G U Y อืมอย่างนั้นเหรอแล้วนี่คือยาอะไรนะโอ้เอจิแฮสโอ้ ของดีเนี่ยโอเคเพื่อไม่ให้แกเสียเวลาขออย่างคนนะเอ้ยตามใจเพื่อนขอบคุณสำหรับซาชิมิเพื่อน แล้วคิดไงแกมาอยู่ใต้นะหมีเอ้ยเพื่อนเราเอาไว้หนีเจ้านี่เฮ้ยไม่ใช่เราเอาไว้ทดลองยาอ๋อทดลองยานึกว่าหนีเจ้านี่เอ้ยจะไปบอกให้เราอยู่ดีเพื่อนนะโอเคโอเคจะพยายามไม่บอกแล้วกันนะเออเยี่ยมเลยเพื่อนนี่แหละเพื่อนเราขอมาเพื่อนเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออจุดดีจุดดีเพื่อนถ้ามีอาหารก็เอามาให้นะช่วงนี้หิวข้าวเลยโอเคได้เลยเพื่อน โอ้หิวข้าวบ่อยโอ้โหหลบเจ้านี่อยู่ใต้บ้านหืมแต่มันก็เนียนจริงเนี่ยไอ้บ้านใต้บันไดเนี่ยโอ้โหบ้านก็มีอยู่แต่ว่าข้างล่างสึกมันกว้างกว่าข้างบนเนี่ยเออเจ๋งโอเคเรามาลองยาสูตรหมีดีกว่าโอ้ห้องลับห้องลับใต้บันไดของหมีนี่ดีจังเลย เอาล่ะนี่คืออะไรยาสายเขียวมีความสามารถในการตีแรงขึ้นและโชคดีเหรอ อืมอร่อยโอเคโชคดียังไงต่อ คือมันจะแบบว่าตอบของเยอะขึ้นงี้เหรอ เอ๊ะไม่น่าใช่นะ หรือมันใช่ฮะเออโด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 อืม มันได้ drop เยอะขึ้นนะเนี่ยความโชคดีเนี่ย lucky อืมหรือไม่ก็เออใช่ถ้าเราไปตกปลาก็ความโชคดีมันต้องดีแน่เลย เอาล่ะขอปลาแบบเบิ่มเบิ่มปลาขอปลาหน่อยเพื่อนปลา
Two thousand years later.
เออมันแล้วแล้วโอ้ย โอ้มันก็ ไม่ได้ช่วยดีเลยโถเอ้ย เฮ้ยโอเคไปเลยอ่าลองดิถ้าเรามี strength ตั้งห้า ว้าเจ้าว้าเจ้า สองที่ตายแค่มันเปล่าโอ้โหยจังหวะนี้ไอหัวล้นๆเอ้ยหัวล้นๆนะเฮ้ยต้องเติมหมัดหมัดวัสโซลินนี่เลยเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ยหุ้ย ว้าเจ้าว้าจ้าว้าเจ้า ไม่ใช่ละต่อไปเลยนมชมพูเหรอ อืมอู้ กินแล้วหิวเร็วขึ้นโอ้โหสุดยอดเลยถ้าเราตกที่สูงมันคงไม่เป็นแล้วมั้ง เอาล่ะ เอะโอ้ยอุ้ยอุ้ย ลิเจนทีเหรอว้าวโคตรโกงยาของหมีดีจริงนะเนี่ยมันสายเสร็จยาจังเลยแม่ต่อไปมันคือยาเอ่อยากาย กาย G G A ไม่ไม่ไม่ใช่เกโอเคกินนะครับ อืมอุ้ยอุ้ย นี่มันยาเอ้ย ยาชูกำลังแหวนโอ้ยแหวนแหวน แหวน โอ้ยยาบ้าข้างเนี่ยเบอร์เซอร์กับสติงตีเหียบอ้าวโต้โต้โต้ เป็นไรวะเนี่ย โอเค ไอ้ดีจังเลยขอลาไปขอหมีเยอะดีกว่าจะได้ทำงานแบบรวดเร็วถ้าลองโอ้โห โอ้ โอ้ยใครมาทำบ้านหน้าบ้านฉันโอ้ยขอโทษขอโทษพี่ขอโทษพี่โอ้โห ขึ้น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 อุ้ยเหนื่อยโอเคโอเค เฮ้ย เอาละโอ้ของดีจริงเลยแต่เสียดายเวลาห้าทีเนี่ยเอาละเดี๋ยวข้างหลังให้หมีทำให้มันนานขึ้นดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพิ่งคิดได้ ถ้า มีห้องลับใต้บันไดแล้วก็ งั้น ใต้บันไดนี่คืออะไรอ่ะไอยเออมากินปลาแล้วเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นทำอะไรเพื่อนอ๋อพอดีลืมของอ๋อลืมของโอเคโอเค โอเคนะถ้า ถ้าใต้บันไดมันมีของอะเฮ้ย ใช้แน่ๆเลยอะ พลังแฮปที่เหลือในการปลุกปั้นอืมยบโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใต้บันไดมีของเนี่ยโอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อะไรครับเนี่ยเฮ้ย มีของจริงด้วยว้าวเฮ้ยเออเห็นเห็นแบบข้างเลยเว้ยโอ้โห มันแรงเกินโอ้โห โอ้ยอยากใจเต็มเลยเว้ยเฮ้ยแต่ว่าโอ้ เดี๋ยวนะที่นี่มีห้องลับอย่างนี้หรอเหรอหรือว่านุ้ไม่รู้มาก่อนเฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย จังหวะนี้โอ้ ว้าวถ่ายรูปโอ้ยเก็บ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 โอ้ โอ้เก็บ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 ก่อนที่นุ๊กจะรู้เราเก็บก่อนแต่นุ๊กจะรู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เหลือนุ๊กมันมันไม่รู้เหรอวะเฮ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อนอ่าใส่ก่อนเก็บเก็บเก็บโอ้เก็บเก็บเก็บให้หมดจดเก็บหมดจดเก็บหมดจดก็เก็บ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 อืม โอเคห้องนี้จะมีใครรู้และเป็นของเราตลอดไป ไปแล้วจ้าเฮ้ย วางไว้เลยวางวางโอเคสีสวยเหมือนเดิมนี่แน่เรียบร้อยอืมทำอะไรเนี่ยเพื่อนอ๋อป่าเป็นเพื่อนเป็นไรว่าแต่นุ๊กก่อนที่นายจะสร้างนี่มันมีอะไรบ้างอ่ะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพื่อนนะก็ทำไมอ่ะเฮ้ยแสดงว่าไอ้นุ๊กไม่รู้ เราเป็นคนค้นพบเลยเนี่ยแม่จริงๆเลยจริงเลยที่เราค้นพบความคิดที่ว่าเราสามารถ หาห้องตับใต้บันไดได้โอ้โหว้าว ตอนนี้อืม มันเจ๋งจริงเนี่ยโหแต่อย่าลองเลยอะเฮ้ยลองเลยถ้าเราลองอีกรอบแล้วก็ โอ้ยไอเด็กเวรเอ้ยเอ้ยขอโทษครับพี่โอ้โหเอ้ยซ่อมไม่ได้ซ่อมเลยโอเคซ่อมซ่อมโอเคโอ้โหแค่ลองเอาเดี๋ยวหินหินเออเออเออตัวหินนั้นหายก่อนเลยเฮ้ยโทษใช้นะ ขอโทษครับพี่เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยปุ๊บโอเคโอเค แปะโอ้โหโอ้ยเด็กเวรเลยขอโทษครับพี่โอ้โห อุ้ยดีจังเลย ตามอะไรอื่นต้องมีของแน่เลยเอ้ยเอิร์ธมากินปลาแล้วเอิร์ธเฮ้ยไม่กินเฮ้ยตูจะไปหาของใต้บันได ไหนมันต้องมีแน่ๆเลยไหนใต้บันไดนี่มันต้องมีแน่เลยอย่าเฮ้ย